สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากช่อง WeerayuthMinistry นะครับวันนี้นำคำหนุนใจมาแบ่งปันกับพี่น้องทุกท่านนะครับ คำหนุนใจประจำวันนี้ก็คือคำว่าในพระเจ้าเราจะไม่โดดเดี่ยวแต่เราจะเด็ดเดี่ยวครับอ้างอิงมาจากพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 นะครับซึ่งมีใจความดังนี้นะครับอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเราพี่น้องที่รักครับในพระเจ้าเราจะไม่โดดเดี่ยวแต่เราจะเด็ดเดี่ยวครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา เราก็จะกล้าหาญเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้โดยพระองค์นะครับพี่น้องครับในพระเจ้าจะทำให้เรามีกำลังขึ้นในพระเจ้าจะทำให้เรามีความกล้าหาญสามารถเผชิญกับวิกฤตปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราได้นะครับพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้ตระหนักคิดนะครับก็คือว่าบททดสอบทุกอย่างนั้นเป็นสนามฝึกฝน บททดสอบทุกอย่างเป็นสนามทดสอบนะครับทดสอบอะไรก็คือทดสอบความเชื่อของเรานั่นเองนะครับมีคนบอกไว้ว่าทองคำแท้จะต้องถูกทดสอบด้วยไฟนะครับจากทองคำแท่งนะครับซึ่งเป็นก้อนใช่ไหมครับเป็นก้อนเป็นแท่งนะครับเมื่อถูกนำเข้าไปในเตาหลอมด้วยอุณหภูมิความร้อนที่สูงๆนะครับเมื่อถ้าเป็นทองแท้นะครับเวลาผ่านไปนะฮะ เวลาผ่านไปทองคำแท้ทองแท่งนั้นนะครับก็จะหลอมละลายจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนะครับถ้าทองนะครับยังไม่ได้สลายไปในเตาหลอมนั้นนะครับก็นับได้ว่าเป็นทองแท้นะครับซึ่งต่างจากเฟิร์น ไม้นะครับกระดาษนะฮะพวกนี้หรือฟางนะครับพอเข้าไปในเตาหลอมหรือกองไฟนะครับมันก็จะสลายกลายเป็นธุลีไปนะครับซึ่งต่างจากทองแท้ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับความเชื่อแท้ชีวิตในพระเจ้า การ ถูกทดสอบนั้นจึงเกิดขึ้นกับเราอยู่บ่อยครั้งนะครับเพื่อจะทดสอบเรานะเพื่อจะทดสอบเราเหมือนร่างกายนี่แหละครับในทุกปีในทุกปีเราจะไปไหนครับไปตรวจสุขภาพเพื่ออะไรครับเพื่อจะทดสอบนะครับแล้วก็ตรวจว่าเส้นเลือดของเรานั้นยังแข็งแรงอยู่ไหมหัวใจของเรายังแข็งแรงอยู่ไหมปอดของเราเป็นอย่างไรนะครับมีปัญหาอะไรไหมตับของเราไตของเราอวัยวะทุกส่วนนะครับจะต้องถูกตรวจสอบเพื่อจะ เห็นว่าและรู้ว่า อวัยวะเหล่านั้นยังคงแข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการทำงานให้ร่างกายอย่างครบถ้วนหรือไม่นะครับดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ให้เรารู้ว่าทุกโอกาสคือการฝึกฝน ทุกโอกาสคือสนามสอบนะฮะคือสนามสอบเมื่อเราผ่านบททดสอบก็จะทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้น เราจะมีชัยชนะขึ้นโดยพระเจ้า พระองค์จะทรงเสริมกำลังเราโดยพระเจ้าเราจะได้รับการชูกำลังขึ้นนะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวครับเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าอยู่กับเราดังนั้นพี่น้องที่รักครับในพระเจ้าเราจะไม่โดดเดี่ยวแต่เราจะเด็ดเดี่ยวนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง WeerayuthMinistry ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ